นี่เลยค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจคูโบต้านะคะ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ รุ่นใหญ่ไว้ใช้งานนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ ที่ร้าน พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่สะดวกเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมได้ด้วยตนเองนะคะ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามนะคะ ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม นะคะ อ่า คันนี้นะคะ เป็น เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง คันนี้จดทะเบียนปี หกหนึ่ง นะคะ จดทะเบียนปี หกหนึ่ง อุปกรณ์ก็มีสองชิ้นนะคะ จะมีดันดินหน้าแล้วก็ผานพรวนดินด้านหลังนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันใหม่นะคะ เมื่อสักครู่นี้คลิปตัดไปนะคะ อ่า เดี๋ยวคันนี้นะคะก็จดทะเบียนปี หกหนึ่ง นะคะ อุปกรณ์ก็มีสองชิ้นนะคะ มีดันดินหน้าแล้วก็ผานพรวนดินด้านหลังนะคะ สภาพสวยๆพร้อมใช้งานนะคะ ล้อหลังก็ใช้ได้อีกสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ส่วนด้านหลังก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะผานหลังเป็นผานหกนะคะ เป็นผานตัวใหม่ของทางร้านใส่ให้นะคะ เป็นของสยามสโตล่า อ่า ที่ติดมากับรถเป็นผานบุกเบิกนะคะ ทางร้านเปลี่ยนใส่ให้ใหม่นะคะ เป็นผานร่วน ส่วนสภาพด้านหลังก็แห้งๆนะคะ ไม่รั่วไม่ซึม พี ที โอ ก็เหลือการใช้งานได้อีกเยอะนะคะ ระบบไฟใช้งานได้ปกตินะคะหลังคาไม่มีแตกนะคะ สภาพเบาะก็ไม่มีขาดค่ะ เบาะนี้ทางร้านก็หุ้มให้ใหม่นะคะ ส่วนเรือนไม้เรือนไม้ไม่ขึ้นนะคะ เรือนไม้ไม่ขึ้นมาทางร้านก็เลยเปลี่ยนให้นะคะ แต่ก็ใช้งานไปแล้วประมาณชั่วโมง ชั่วโมง ชั่วโมงกว่าๆได้นะคะ พี่ท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถไถมือสองไว้ใช้งานนะคะ เป็นคูโบต้านะคะ รถรุ่นใหญ่นะคะ แต่ราคาเบาเท่ากับรถรุ่นเล็ก รถรุ่นเล็กนะคะ คันนี้ก็ จาก สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ราคาเดิมตอนนี้จัดโปรนะคะ ลดราคาเหลืออยู่ สามแสน แปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แต่แต่เดิมนี่ขายประมาณ สี่แสน กว่านะคะ ตอนนี้ก็จัดลดราคานะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะได้ จนกว่าจะขายได้นะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทแล้วนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถไถรุ่นใหญ่ไว้ใช้งานนะคะ ราคาไม่แรงก็ อ่าเข้ามาเยี่ยมชม <coughs> ได้นะคะ ที่ร้าน พี ซี Tractor นะคะอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะคะ น้ำตาลจะใส่คลิป การทำงานของคูโบต้า เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ไว้ให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ <coughs> ต้องขออภัยนะคะ ช่วงนี้ เสียงจะแหบๆหน่อย หากพูดผิดพูดถูกในส่วนตรงไหนนะคะ น้ำตาลก็ต้องขออภัยพี่ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ ฝากไว้เช่นเดิมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของน้ำตาลด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรพูดมากนะคะ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปจะใส่คลิปการทำงานของ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ไว้พี่ได้ชมนะคะ ได้ตัดสินใจเลือกซื้อกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปการรีวิว คูโบต้า เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ